ไป
เป็นไง
เยอะมากคนเยอะมาก
อ๋อหมายความว่าเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูเขา
ศพ
ว้ายังไงวะเนี่ย
โอ้โห
ศพเต็มรถเลยเหรอ
ก็ไม่เต็มรถเลย
มันไปไหนมาเนี่ย
รถทัวร์มันแหกโค้ง
อ๋อพลิกคว่ำ
ใช่แล้วไง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แม่ก็เลยไปนอนเบียดอยู่กับศพมาแหละไปก็ขับไปเรื่อยๆ
ทำไมฮะ
หมาตัดหน้า
หมาตัดหน้ารถ
เบรกดิรถร่วมเบรกใช่ไหมอี๊ดเลยฮะ
ไม่เบรกไม่เบรก
ไม่เบรกเลย
อย่างนั้นแสดงว่าชน
ไม่เบรกก็ทับหมาดิ
ไม่ทับหมา
เอ้าแล้วหมาตัดหน้าไง
หมาตัดหน้ารถคันอื่น
โอ้ ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าก็ได้ตรงเนี้ย
แต่แม่ตกใจ
แม่ตกใจ
แม่ตกใจหมาตัดหน้ารถคันอื่นแม่ตกใจ
ตกใจ
ทำไมไม่บอกแม่ล่ะครับ ว่าแบบว่าหมาตัดหน้ารถคันอื่น
อยู่ในท้อง
บอกได้ไงอาอยู่ในท้อง
อยู่ในท้องเฮ้ย
ใช่เลย
ยังอุ้มอยู่ยังอุ้มอยู่
ยังอยู่ในท้องจะคลานออกมาบอกเขาอะไรอยู่ถูกไหมแล้วไงแล้วไงพอแม่ตกใจแล้วไง
ก็เลยเบ่งอาออกมา
อ๋อ
หลังจากนั้นเขาก็เลยให้ฉายาอาว่า
อะไรครับ
ลูกกตัญญู
ลูกกตัญญู
เนี่ยเหรอ
เรานึกว่าแบบว่ารักพ่อรักแม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกิดในรถร่วม
ร่วมกตัญญู
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ลูกกตัญญู
โอ้นี่เดี๋ยวก่อนนะอาบอกว่าทำธุรกิจเต้นรถนี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
อาทำกับใครหุ้นกับใคร
อาก็ทำกับติ๊กนี่จะทำกับใครได้ล่ะ
แล้วติ๊กไม่มาเพราะมา
ติ๊กไม่มาไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่ติ๊ก เฮ้ย โดนอะไรมา ติ๊กโดนอะไรอ่ะ
พี่ติ๊กเป็นไรอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยรถชนเหรอ
พี่ติ๊กหาหมอก่อนไหมหาหมอก่อนไหม
หาหมอก่อนดิ
ทำไมเป็นไร
โดนกระทืบ
ใครทำใครทำ
จะใครล่ะ
ใคร
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพาดพิงเขา
ใคร
เบิ้ลก็หอย
พวกสารแหน่
สารแหน่
พวกสารแหน่ทำอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ดักหน้าศัตรูเลย
ทำไมอ่ะ
มันเดินเข้ามา มันถามติ๊กพี่ก็หันไป ไอ้หอยล็อกไอ้เปิ้ลต่อย
เดี๋ยวก่อนมันลุมเหรอลุมเหรอ
ลุมเลย
เดี๋ยวก่อนนะอาแต่อาอยู่ด้วยมั้ยเหรอ
ไม่
อาไม่ช่วยอ่ะ
อาจะช่วยได้ไงอาเป็นคนไม่สู้คน แต่อาสู้คนตายตั้งแต่3 ขวบแล้ว
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
นี่หลานนะหลานปล่อยให้หลานโดนกระทืบขนาดนี้เลยเหรอ
เอาก็หลานไม่ใช่อา
เฮ้ยแก้วสังเกตไหม
รองเท้าไป
ก็ไอ้นี่ก็สาเหตุหนึ่ง ไอ้เปิ้ลถามว่าใส่รองเท้าอะไรบอกใส่รองเท้าหนังพอก้มมาเตะปากเลย ไอ้หอยถามตลกนังเหรอตลกนังเหรอ ไอ้หอยไอ้เปิ้ลหลายครั้งสารแหน่
นี่เอาเรื่องเราดีกว่านี่เห็นเมื่อกี้คุยกับไทยจะเปิดเต็นท์รถมือสอง
เต็นท์รถไงเต็นท์รถ
นี่มีรถอะไรน่าสนใจไหม
ดีไหมดีไหม
อยาก
คือเรื่องรถมือสองแล้วเต็นท์รถเนี่ยตอนนี้รถเนี่ยนี้ได้รับความนิยมไอ้เราก็ชอบรถที่มันแบบมีราคา
ถูกต้องถูกต้อง
คามีเปล่า
ไปได้
รถแบบคลาสสิกคลาสสิก
ไปได้เบนซ์เนี่ย
เบนซ์
รุ่นเก่าเลยเกอร์วิงเคยเห็นไหมไปรับเปิดประตู
อ๋อ
ที่แบบว่าเกาวิงรถเวลาเป็นรถสปอร์ตเนี่ยแกเคยเห็นใช่ไหมที่เวลา
เคยเกอร์วิงอ่ะเปิดเกอร์วิง
เฮ้ยนี่หลายตังค์นะ
แพง
หลายล้านนะ
หลายล้านหลายล้าน
8,000
ฮะ
ถูกวะ
ไอ้ราคา
ไปเลยไปที่บ้านเลย
หลายล้านนะคันนั้น
ไม่รู้ว่าบอก
รีบไปเอารีบไปเอาเลย
8,000 พอเห็นรถแล้วใช่เลยรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นนี้เลย
ในแคตตาล็อกรุ่นเดียวกันเลยเข้าไปเมื่อสตาร์ทปุ๊บไอ้เกลวิงก็ปีกปับปับปับบินไปเรื่อยเลยตอนนี้วิ่งไล่เฮ้ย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 
ไอ้บ้า
รถบินหนีเลย
รถหนีแรง
ไม่รู้เลยมันบอกเกอร์วิงมาอย่างเงี้ยตอนแรกมันขึ้นอย่างเงี้ยพอสตาร์ทปั๊บปับปับปับ
เอาที่แบบเห็นเป็นรถ
เอาที่แบบรถที่ไปเอามาได้ดิ
ไอ้นี่เพื่อนเก่าเลยบอกให้มาซื้อรถหน่อย
นี่เพื่อนกันใช่ไหม
แล้วก็ไปเลย ได้ยินเสียงแล้วตัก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 เราหันไปปั๊บรถถังอะดิ เอารถถัง
รถถัง
เอารถถังมาขาย
เอารถถังมาขาย
ของราชการ
พันแค่นั้นนะสิของราชการเลยเนี่ยจะขึ้นไปเช็คเขานะ หัวหน้าหมู่มาเลยให้มึงทำอะไรอ่ะ หนีเลยต้องหนีเลย
หนีเลย
อ้าวใครมาอีกแล้ว
พี่แก้ว นัดได้เวลายังนัด
สาวเขาจะจีบ
สาวที่ไหนแก้ว
เอา
นัดหญิงไว้
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเป็นไงนี่
เดี๋ยวพิมพ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องพิมพ์พี่จำได้
ใช่ค่ะ
มือจะทิ่มเข้าไปถึงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็แก้วเขาบอกว่าอะไรเจ้าของ
แฟนอะไร
อะไรไม่เหรอ
ของร้านเบเกอรี่ไงนี่
ปล่อยให้น้องเขาถือเดี๋ยวเขาหนัก อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
น้องพิมพ์จ๋าเรื่องเบเกอรี่นี่คืออะไร
เบเกอรี่นี่ยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนนี้พิมพ์กำลังทำเบเกอรี่ทำเค้กขายกับเพื่อนๆ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มีหน้าร้านค่ะ คือแค่จะเปิดขายใน Facebook แล้วก็เข้ามาจองกันได้ใน Facebook เลยค่ะ มีทั้งคัพเค้ก อันนี้เป็นคัพเค้ก
นี่เค้กผู้ชายใช่ไหมผู้ชาย น่ากินนะอร่อยดูลักษณะอร่อย
ใช่ มีเค้กช็อกโกแลตด้วยค่ะ
นี่ใช่ไหม
ช็อกโกแลตนิ่มใช่ค่ะ
ดูทำเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรครับ
คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนเป็นคนทำค่ะ แต่พิมพ์นี่กำลังจะเริ่มเรียนใช่ค่ะ
ชอบเบเกอรี่เหรอ
ชอบทาน แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คืออยากหาอะไรทำกันเองกับเพื่อนๆ สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย ยังไงวะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เขาแกะให้ไงเจ้าของร้านแกะให้
นี่ไง
แล้วพี่จะกินยังไงอันนี้พี่จะกินยังไงผม
ช้อนเนี่ยมีช้อน
มีช้อนมาให้
อ๋อมีช้อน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 พี่พี่ตักงี้
อุ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คือ
อันนี้คือ
ช้อนทำไมไปเล็กเลย
เค้กช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลต
แหมตลกจริง
ตลกจริงไอ้หมาตลกจริงพูด
แหมตลกจริง
สารแน่
พูดสารแน่พูดสารแน่
อย่าเสนาพูดแน่นอนเลย
หนูจ๋าที่มีชื่อของร้านคือคัพเค้กนี่เหรอ
มีคัพเค้กมีเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มแล้วก็กำลังจะมีอย่างอื่นใช่ค่ะ
อ๋อเพราะหน้ามันนิ่ม
ๆอร่อยไหมอร่อยไหมเป็นไงเป็นไงเห็นได้เห็นได้
อ๋ออร่อย
อ๋ออร่อย
กินได้
ฮะ กิ๊ก
อะไร
ต้องชิมให้ต้องชิมอะไร
ไห
นอุตส่าห์เขาทำมาให้แล้ว
อาไม่ได้รังเกียจกิ๊ก อาไม่รังเกียจกิ๊กแต่อาขยักขยง
โอ้อาไทยครับขยะแขยงนี่ดูจะหนักกว่าน่ารังเกียจนะครับเอาเป็นว่าช่วงหน้ามาหากันต่อกับสมาชิกสุดป่วนในบ้านกลมกิ๊กพร้อมแขกผู้มาเยือนสาวสวยกับคุณพิมมาดากันต่อนะครับสนับสนุนโดยยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยาดัชชี่สูตรใหม่วิตามินดีสูงมีดีเกิดเลย ไดกินอัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่นเอนฟราโกเอพัททริปเปิลเฮลท์การ์ดมีเบต้ากูแคนให้เขาพร้อมทุกโอกาสในการเรียนรู้ ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน
ช่วงพร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโล
พร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้ของเราวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเด็กเก่งครับน้องเขาชื่อกายครับน้องกายจะเก่งขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
น้องกายนี่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนครับฟุตบอลนี่ก็เก่งครับบาสนี่ก็ใช่ย่อยครับเรียกว่ากวาดถ้วยรางวัลมาหมดเลยละครับ
เต้มาเล่นด้วยกันสิไม่เอาเราเล่นอะไรก็แพ้กีฬาเนี่ยมีแพ้ก็ต้องมีชนะเราว่านะเล่นให้เต็มที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงจะดีกว่านะ
งานนี้น้องกายของเราคิดหาทางว่าจะให้น้องเต้เล่นกีฬาอะไร
อ๋อคิดออกแล้วคิดออกแล้วเหรอลูก
นี่น้องกายคิดออกแล้วนะครับเนี่ยอย่าบอกนะครับว่าโอ้โหคือเดิน11ขานั่นเองครับ แต่งานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้แล้วล่ะครับ ล้มอีกแล้วล่ะครับ
เลิกเถอะเราไม่อยากเป็นตัวถ่วง เอานะพวกเราสามัคคีกันนะเดี๋ยวก็ได้แหละใช่
มาดูกันนะครับว่าคราวนี้จะสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้หรือไม่โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นอกจากกีฬาเนี่ยจะทำให้มีความแข็งแรงแล้วยังจะต้องมีความอดทนและสามัคคีด้วยนะครับ
ได้เล่นได้เรียนรู้แบบนี้คุณแม่แล้วก็น้องกายนะครับก็รับไปเลยครับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็เงินรางวัล 3,000 บาทจากไมโลครับ
พร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโลขอเชิญคุณแม่เขียนจดหมายเล่าเรื่องราวสนุกๆว่าลูกของคุณได้อะไรจากการเล่นกีฬาเรื่องของใครได้รับการคัดเลือกมาทำละครรับไปเลยอุปกรณ์กีฬาและเงินรางวัลจากไมโลมูลค่า 3,000 บาทครับ